ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งแบบผ่อนสบายๆนะคะ และ 7 ที่นั่งผ่อนเพียงแค่ 6,100 บาทนะคะ ลูกค้า วันนี้อยู่กับหนูนุกเต็นท์รถอีฟยูทคาร์นะคะ หนูมีปาเจโร่ปี 12 อยู่ผ่อนแบบสบายๆมากไปดูกันเลย หนูมีให้ 2 คันค่ะ มีสีน้ำตาลแล้วก็สีขาว ไปดูกันว่าข้างในจะสวยแค่ไหนคะลูกค้าสองคันนี้จะเป็นปี 12 นะคะ เป็นปี 12 จะเป็นเครื่อง 2.5 น้องจะขับเคลื่อนด้วย สองล้อนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ 4 ล้อนะ ภายในคือสวยนะคะ จอเป็นจอเดิมจากโรงงานนะคะ มีกล้องถอยให้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ภายในจะเป็นสีครีมค่ะ คันนี้ก็คือใหม่สวย สีเต็ม สวยมาก เอาง่ายๆคือแบบสวยดีกว่า แล้วผ่อนสบายๆด้วยนะคะ ข้างหลังสามารถปรับเบาะได้นะคะ มีแอร์หมดเลย มีแอร์ทุกที่นั่ง ใครที่กลัวว่าข้างหลังจะร้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ข้างหลังคือแบบกว้างมาก ตรงนี้ก็สามารถพับได้อีกนะ เดี๋ยวเราไปดูคันสีขาวเลยค่ะว่า คันสีขาวนี่คือสวยมากนะ เธอมีเสน่ห์มาก ข้างในจะเป็นเบาะสีแดงค่ะ สวยอ่ะจะมาดูคันสีขาว เหมือนกันค่ะ เบาะก็ปรับได้ปาเจโร่จะปรับได้ทุกคันนะคะ ลูกค้า เบาะข้างในคือสวยมาก มีกล้องหลังเหมือนกัน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน อันนี้จะแถม roll bar มาข้างบนด้วยนะคะ เอาไว้ขนของได้ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยได้สบายๆเลย ขนกันเป็นทั้งครอบครัวเลยค่ะ ลูกค้า เป็นรถปี 12 นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,100 บาท ใครที่กำลังมองหารถปาเจโร่นะคะ แบบว่าผ่อนสบายๆ อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งเนี่ย อย่าลืมทักมาหาหนูได้เลยนะคะ หรือกดลิงก์ไลน์ด้านบนก็ได้ หรือว่าโทรหาเบอร์ตามที่ให้ไว้ด้านบนคลิปได้เลยนะคะ ลูกค้า โอเค ปิดได้แล้ว